สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับนุกอีกเช่นเคยนะคะ อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์ โชว์รูมรถมือ 2 คัดเกรด A นะคะที่ใหญ่สุดย่านมีนบุรีนะคะ อยู่กันที่สำนักงานใหญ่เลยนะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ก็มาอัปเดตรถสวยๆกันอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้ก็จะมารีวิวเป็นเจ้ารถคันนี้เลยนะคะ รถสวยมากนะคะ คันนี้เป็น Isuzu D'max นะคะ 3.0Z ตัว ปี 2017 นะคะโฉมปี 2017 เกียร์ออโต้นะคะ 4 ประตู Highlander รถสวยเดิมๆนะคะ คันนี้ในราคาเพียงแค่ 599,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถสวยเดิมๆนะคะ เครดิตดีประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่หารถสเปคประมาณนี้อยู่นะคะ ห้ามพลาดเลย มาพร้อมหลังคาแคดดี้บอยนะคะ ลงเล่มให้ลูกค้าพร้อมเรียบร้อยนะคะ เอารถไปใช้งานได้เลย คันนี้ก็สวยๆนะคะ สีบรอนซ์เงินสีสวยดูแลง่ายนะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะคะ ว่าคันนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง เริ่มจาก ด้านหน้านะคะ คันนี้นะคะจะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมไฟ daytime running light นะคะ กระจังหน้าโครเมียม แล้วก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกด้วย สีบรอนซ์เงินนะคะ สีสวยดูแลง่าย มาพร้อมล้อแม็กอัลลอยนะคะ แม็กอัลลอยขนาด 18 นิ้วนะคะ แล้วก็ยางจะได้ยางปี 2020 เลย นี่ ยางปี 20 นะคะ ใช้ได้ยาวๆ โลโก้มาครบนะคะ ตัว Highlander กระจกข้างปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ติดฟิล์มมาพร้อมรอบคันนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของระบบ Smart Entry นะคะ เปิดมาดูด้านในกัน ออปชั่นมาจัดเต็มนะคะ คันนี้เป็นสเปคตัวท็อป ภายในนะคะ เป็นโทนสี เป็นสีดำ เบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะคะ เบาะหนังสีดำไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ สวยๆเดิมๆเลย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เชื่อมต่อบลูทูธสมาร์ทโฟนได้หมดนะคะ พวงมาลัยไม่ช้ำไม่สึกหรอ มาพร้อมเกียร์ออโต้ แอร์ปรับออโต้นะคะ แล้วก็จะมีหน้าจอทัชสกรีนมาด้วย ตามคอนโซลรถก็ไม่ช้ำนะคะ คันนี้ไมล์วิ่งไปประมาณ 130,000 กว่ากิโลนะคะ ไมล์แท้เช็คประวัติได้นะคะ ตามหัวน็อตไม่มีขยับเลย ซอกประตูเดิมๆนะคะ น็อตเดิมไม่มีขยับ ได้ไปคือคุ้มนะคะ ได้เกียร์ออโต้ด้วย ขับสบายแน่นอน ภายในสีดำ เบาะหนังไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ ไม่มีช้ำเลย รถสภาพเดิมๆนะคะ ใครที่ชอบ D-Max นะคะใคร Isuzu ก็คันนี้ตอบโจทย์เลย มาพร้อมหลังคา Carry Boy นะคะ ข้อดีเลยนะคะ กันแดดกันฝนนะคะ ใครที่แบบเอาไว้ใช้งานเน้นบรรทุกของด้านหลังด้วยนะคะ รุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ไม่ชอบในส่วนของหลังคา Carry Boy นะคะ แจ้งได้นะคะ ถอดออกให้ได้นะคะ นี่แต่ว่าเราให้ไปแบบนี้เลยลงเล่มให้ลูกค้าพร้อมเรียบร้อยนะคะ สีสวยดูแลง่าย สภาพเดิมๆนะคะ โลโก้รถมาครบหมด มีกล้องถอยนะคะโลโก้มาครบหมด แคลรี่บอยลงเล่มพร้อม ของเรานะคะ คัดรถเข้ามานะคะ เน้นสภาพเกรด A นะคะรถเกือบ 100% ก็จะมือเดียวนะคะ มือเดียวออกห้าง ใครที่สนใจคันนี้นะคะ รีบมาดูได้เลยนะคะ มาทดลองขับได้นะคะ นี่ สีสวยด้วยนะคะ ดูแลง่าย เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดนะคะ เครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ 3.0 ลิตรนะคะ 3.0 DDI เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ การันตีว่าสวยเดิมจริงๆนะคะ คันนี้เปิดมาก็อย่างที่เห็นนะคะ รถสวยสภาพเดิมๆน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ ตามคันหน้า เดิมนะคะ นี่ถ่ายให้ดูซูมชัดๆเลยนะคะน็อตไม่มีขยับนะคะ คานหน้าตรงไม่มีคดงอรอยมาร์กสีจากโรงงานนะคะ ก็เห็นชัดเจนนะคะ นี่เลย นี่มาดูรถได้นะคะ น็อตทุกตัวเครื่องยนต์ไม่มีขยับนะคะ หัวน็อตเดิมๆนะคะน็อตไม่มีขยับเม็ดอาร์ตนะคะ เห็นชัดเจน เพจรถชัดเจนนะคะ น็อตไม่มีขยับ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์ตชัดเจน สติกเกอร์โรงงานนะคะ อยู่ชัดเจน เปิดมาคือรถสวยมากนะคะคันนี้ ปรับสภาพเรียบร้อยนะคะทำสปาขัดสีทำความสะอาดให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ลูกค้ามาดูรถถ้าถูกใจรับรถกลับบ้านได้เลยนะคะ ซื้อสดรับรถกลับบ้านได้เลย หรือว่าจัดไฟแนนซ์นะคะ ถ้าลูกค้าประวัติเครดิตดีนะคะ ถือเอกสารมาครบนั่งรอรับรถ2ชั่วโมงได้เลย2ชั่วโมงอนุมัติได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าประวัติดีเอกสารครบ มีระบบ ABS นะคะ ก็มาร์กสีจากโรงงานชัดเจน คานหน้าตรงไม่มีคดงอนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับ เครื่องแห้งเดิมไม่มีเยิ้มนะคะ ของเราการันตีอยู่แล้วว่า เวลาเราคัดรถเข้ามานะคะ เช็คแหล่งที่มาได้นะคะ แล้วก็รถทุกคันไม่มีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำนะคะ เล่มทะเบียนมีพร้อมโอนนะคะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะคะ นี่ รถสวย เดิมๆย้ำราคาอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้ Isuzu D-Max 3.0Z นะคะโฉมปี 2017 เกียร์ออโต้นะคะคันนี้ในราคา 599,000 บาทเท่านั้นนะคะรถสวยนะคะ รถสวยเดิม เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ 0986276826 นะคะเบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะอยากดูรายละเอียดรถเพิ่มเติมหรืออยากดูรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์เพิ่มเติมพี่แจ้งมาได้เลยนะคะทักไลน์มาสอบถามได้นะคะหรือว่าสายตรงโทรมาได้เลยนะคะ อยากมาดูรถจริงเข้ามาได้เลยร้านอยู่ซอยเสรีไทย68แยกที่1นะคะมีนบุรีกรุงเทพมาไม่ถูกยังไงนะคะแจ้งมาได้เดี๋ยวบอกทางให้นะคะก็ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยสนใจยังไงติดต่อมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยเดี๋ยวเวลามีรถสวยๆมาใหม่นะคะลูกค้าจะได้ไม่พลาดในส่วนของการอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะก็ ยังไงฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ